อันนี้เป็นข้อแนะนำสำหรับคนที่มี คีมย้ำนะครับมีคีมย้ำ ถ้าเผื่อว่าต้องการมีเวลาว่างนะครับมีเวลาว่างแล้วต้องการทำอะไรที่ ใช้ สมาธินะครับใช้สมาธิในการที่จะทำนะครับก็ขอให้แนะนำให้ตัวทำตัวนี้ ลองทำดูนะครับลองทำดู หลังจากที่เราถอดหางปลาตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ เราปอกสายให้พอดีครับปอกสายพอดีแล้วใส่ตัวนี้เข้าไปที่หางปลานะครับ แล้วใช้คีมย้ำนะครับใช้คีมย้ำ ครับย้ำหางปลาตัวนี้เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เรียบร้อยสวยงาม แต่ตัวนี้เราใช้หางปลาตัวนี้สอดเข้าไปใต้ แผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กก็จะกดทับหางปลาทั้งสองด้าน ทำนองเดียวกันด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ การทำลักษณะนี้โอกาสที่ สายฝอยของฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะมาสัมผัสกันไม่มีแน่นอนนะครับงั้นความปลอดภัยจะมีสูงไม่เกิดลัดวงจรแน่นอนเสร็จแล้ว เราก็เอาตัวฝาครอบ ใส่เข้าไปครับ ขันตัวน็อตยึดฝาประกับ เราก็จะได้ วิธีการใส่เต้ารับ ถ้าสมมติว่าตัวนี้เราไปต่อเชื่อมกับตัวขั้วหลอดนะครับตัวขั้วหลอด ครับตัวขั้วหลอด ตัวขั้วหลอดนะครับ อันนี้เราต่อแบบรับแรงดึงนะครับ คือนำสายทั้งสองมา รับ บิดนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราใช้เทปพันสาย เทปพันสาย ครับเราก็จะได้ตัวนี้ข้างหนึ่งแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำนองเดียวกันเราทำเหมือนกันนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเผื่อว่าสายที่เราเผื่อไว้ยาวเกินนะครับเราอาจจะใช้ ใช้ครีมปากเฉียง ตัดส่วนที่ ที่เกินออกนะครับ เสร็จแล้วเราใช้เทป ครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวแน่ที่แน่นอนนะครับว่าจะต้องต่อเฉียงหรือต่อตรงกันก็เป็นแนวคิดเป็นแนวคิดที่ว่าถ้าเผื่อเราต่อตรงกันก็อาจจะเกิดลักษณะของข้อต่อที่มัน ใหญ่นะครับเพราะว่าส่วนสองอันนี้มาสัมผัสกันจะใหญ่ก็เราก็เลี่ยงกันนิดนึงแล้วโอกาสที่ ไฟจะช็อตก็จะไม่มีนะครับแค่นี้ถ้าเผื่อว่า เรานำหลอดนะครับจะเป็นหลอด incandescent หรือ หลอด compact นะครับ มาใส่นะครับ เราก็ได้วงจรแสงสว่าง ตัวนี้เราได้วงจรแสงสว่างนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น งานง่ายๆครับงานง่ายเกี่ยวเรื่องของไฟฟ้า ครับนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนเต้ารับ เปลี่ยนเต้าเสียบครับเปลี่ยนเต้าเสียบหรือว่าเราอาจจะประดิษฐ์อุปกรณ์เกี่ยวไฟฟ้าโดยมี เต้าเสียบมาเป็นส่วนประกอบครับ